สวัสดีครับ สวัสดีเช้านี้ที่ตลาดปฐมมงคลนะครับ กับน้องครอบครัวน้องเรนเดียร์
อันนี้ป้า
วันนี้น้องเรนเดียร์มาก็มาขายเช่นเดิมนะครับ ที่ตลาดปฐมมงคล ตั้งแต่ปิดเทอมมาเนี่ย น้องเรนเดียร์ยังไม่ได้หยุดสักวันเลย <laughs> ตื่นเช้าทุกวันดูหน้า <laughs> ดูหน้า
ตัวใหญ่
ไม่ได้พักไม่ได้หลับไม่ได้นอน ตื่นตีสี่ตีห้าทุกวัน กลับบ่ายสองโมงกว่าจะได้นอนสี่ห้าทุ่ม ทำงานเสร็จสามทุ่ม เล่นโทรศัพท์หนึ่งชั่วโมง ใช่ป่ะ
ตื่นจักโมงตื่นตีสาม
<laughs> ทำงานเสร็จสามทุ่มสี่ทุ่มก็นอนเลย ไม่ได้มีเวลาเล่นโทรศัพท์
ทางบ่ได้เล่น
กะว่าวันที่สิบเจ็ดสิบแปด น้องเรนเดียก็ขอพักสัก <laughs> กี่วัน ขอพักสักสองวันอ่ะ อืมไม่เหรอ ฮะ อ่ะมาเอาเพลงมาร้องให้ฟังหน่อยเร็ว
วันนี้นะคะน้องเรนเดียร์ก็เอาเพลงมาฝากทุกคน มีคนทักว่านะคะไปคอมเมนต์ว่าหน้าเหมือนกันเหมือนเลขสิบเอ็ดเลย
<laughs> เหมือนเลขสิบเอ็ดเลยใช่ไหม
เหมือนเลขสิบเอ็ดเลยนะคะ หน้าเหมือนกันไหมคะทุกคน
อ่า
พิมพ์มาในคอมเมนต์นะ
เอาเอา มาร้องเพลงให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟัง อ่ะเปิด
นี่หวังตั้งไว้
มาฟังน้องลีเดียร้องเพลงนะครับ
โอบานาฝนฟ้าไม่อำนวย โชคไม่ช่วยบ้านนาถึงคาระทม แงนมองเบิ่งฟ้าเมฆฝนลาไหลตามคลื่นลมหมู่เฮาถึงคราวสานสมเข้าเมืองหนีความแห้งแล้ง จากบ้านนาน้ำตาคอยปลอบใจ เร่ร่อนไป
แรงๆหน่อย
ในฐานะของคนขายแรง
แรงๆหน่อย
แลกเงินส่งไปซ่อมแรงใจสู้ความแห้งแล้งอยู่เมืองคนน้ำใจแห้งอ่อนแรงก็ทนเรื่อยมา โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ ละนอ
แรงๆหน่อยร้องเพลง แรงๆหน่อยสิ มันคนยังไม่ตื่น
โอ้ฟ้าไม่เมตตาต้องจำจากจรบ้านเกิดเมืองนอนที่เคยสุขที่ป่านา ช จะอยากจากไอ้ทุยรวงบ้านนาแต่ต้องจากมาจากบ้านนาด้วยรักฝังใจ โอ้บ้านนาปีหน้าถ้าโชคดี ฟ้าปราณีต้องมีวันพบกันใหม่ ปีนี้ขอลาห่างบ้านมาทำงานเรื่อยไปเห็นทิวก็ภัยเอ็นไว้โอ้ใจคิดถึง บ้านนา
ตอนนี้อยู่ที่ตลาดปฐมมงคลนะครับ ท่านใดที่มีลูกค้านะครับ ลูกค้าเยอะๆขายไม่ทันนะครับ ส่งมาทางนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ว่างมากเลย <laughs> ตอนนี้ว่างมากเลยร้านค้า ท่านใดที่มีลูกค้าเยอะๆนะครับ ขายไม่ทันนะครับ ส่งมาทางนี้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ อ่าเล่นใหญ่แล้วทีนี้
ถ้าใครสนใจนะคะ ก็อย่าลืมมาแวะอุดหนุนร้านขนมปังนางฟ้าน้องเรนเดียร์ด้วยนะคะ
ตั้งอยู่ที่
ตั้งอยู่ที่ตลาดปฐมมงคลจังหวัดนครปฐมค่ะ หรือว่าถ้าใครหาร้านไม่เจอเนี่ยก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก สอง สาม แปด ห้า ห้า เก้า ค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งเบอร์นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง หก เจ็ด ค่ะ พ่อของน้อง
ขายตั้งแต่กี่โมงขายตั้งแต่กี่โมง
ขายตั้งแต่ ตีห้าครึ่งนะคะ ถึงบ่ายสองโมง
อืม
แต่ว่าบางวันก็จะคลาไปเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่ใช่จะบ่ายสองโมงตรงเป๊ะๆค่ะ
อืม ขายกับรถซาเล้งนะครับ
คุณพ่อ คุณพ่อนะคะ
รถ
อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งฝึกนะคะ
อืม <laughs> เพิ่งฝึกเพิ่งฝึกพูด
เพิ่งฝึกพูดค่ะ
พูดไม่ค่อยชัด พูดไม่ค่อยชัดสู้น้องเรนเดียไม่ได้น้องเรนเดียพูดคุยเก่งกว่าพ่อคุยแล้วลิ้นพันกันนะ
ลิ้นมันพันกัน
<laughs> ลิ้นมันพันกัน ลิ้นมันเกี่ยวฟัน <laughs> ก็เลย
หัวเราะเต็มๆนิ้ว
ก็เลยพูด พูดไม่ชัด
พูดไม่ซัดเท่าไหร่
พูดไม่ชัดเท่าไหร่
ไม่ซัดไม่ซัด
อ่ะ วันที่สิบเจ็ดสิบแปดนี้หยุดสองวันนะครับ
ใช่เหรอ
ใช่สิบเจ็ดสิบแปดนี้จะหยุดให้น้องเรนเดียพักผ่อนสองวัน
อ๋อ
ตั้งแต่ปิดเทอมมาเนี่ยยังไม่ได้พักเลย
หยุดสิบแปดวันเดียว อ้าว สิบแปดวันเดียวค่ะ คุณแม่บอกคุณพ่อ
เออเดี๋ยวสิบเจ็ดพ่อก็หยุดด้วย หยุดวันหนึ่ง สองวัน
แปดวันเดียว
อืม นะ
หน้าเหมือนกันไหม ยิ้ม ยิ้มเห็นเห็นฟันสิ
อืม อ่ะ
ถ้าใครสนใจนะคะ ก็อย่าลืมมาแวะอุดหนุนกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมนะครับ ลูกค้าเยอะๆก็ส่งมาทางนี้บ้างนะครับ
<laughs> คุณแม่นะคะ นี่คุณแม่คนรัก
คุณแม่เป็นเป็น เป็นช้างนะครับ เป็นช้างเท้าหน้า คุณแม่เป็นช้างเท้าหน้านะครับ พ่อไม่ใช่สิ พ่อพ่อเป็นช้างเท้าหน้า พ่อที่ต้องเป็นช้างเท้าหน้าแต่คุณแม่นี่เป็น
คนขี่ช้าง
คนอะไร คนขี่ช้าง บ๊ายบาย วันนี้วันที่สิบห้านะครับ พรุ่งนี้หวยออกแล้วอย่าลืมซื้อหวยกันนะครับ เผื่อลืมเลยส่ง <laughs> เห็นใจก็เลยบอก <laughs> พรุ่งนี้หวยออกแล้วครับวันที่สิบหก <laughs> เห็นใจครับก็เลยบอกว่าพรุ่งนี้หวยออกแล้วกลัวจะลืมกันนะครับ บ๊ายบายน้องเรนเดียร์บ๊ายบายลูก